ฟังดีๆนะอาตมาอธิบายประชาธิปไตยให้ฟังแล้วมันก็เกิดปรากฏการณ์จริง นี่เป็น phenomena ตั้งหลายปรากฏการณ์เอามาต่อโยงให้ดูเนี่ย ใช่ไหม ปรากฏการณ์จริงที่เกิดอยู่ในประเทศไทยเนี่ย โดยประชาชนปฏิวัติรัฐบาลไม่รู้กี่รัฐบาล และพลเอกประยุทธ์ก็มาขอรับ ประชาชนก็ไม่ได้ปฏิวัติพลเอกประยุทธ์เพราะพลเอกประยุทธ์เมื่อขึ้นไปบริหาร อ้าวสมมุติง่ายๆถ้าพลเอกประยุทธ์ถึงแม้ว่าไม่ใช่คนของทักษิณแต่บริหารอย่างทักษิณเราจะไปไล่ไหม เสียงหนึ่งเดียวกันเลย ใช่ไหมเราเอาที่สาระเราไม่ได้เอาที่เปลือกเปลือกไอ้รูปแบบเผินๆเราเอาที่สาระว่าเขาประพฤติอย่างไรเขาทำจะจริงคนไม่ใช่คนไม่ใช่แมวนะคนนะ เพราะฉะนั้นคนมีมันสมองคนมี ปฏิภาณปัญญาที่จะรู้ว่า เออแล้วประยุทธ์นี่บริหารบริหารยังไง คนนะคนนะคนไทยด้วยคนไทยมีปฏิภาณปัญญานะแสดงว่าคนไทยรู้ว่าอ๋ออย่างพลเอกประยุทธ์บริหารนี่แหละคือประชาธิปไตยเขาก็ให้บริหารเรื่อยไป ก็มีแต่พวกโง่ๆมองโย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 อยากได้อำนาจ เนี่ยเดี๋ยวโยโยอยู่เนี่ยแต่ก็เป็นธรรมชาติมันต้องมีฝ่ายค้านฝ่ายอยากได้อำนาจมันก็ต้องมีคนโง่ๆอย่างนี้อยู่ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไม่เป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยต้องมีฝ่ายค้านฝ่าย เสนอมันก็เป็นธรรมชาติ สรุปแล้วเมืองไทยขณะนี้เนี่ยสงบที่สุด นะสามัคคีที่สุด เพราะว่าความสามัคคีคือมีความขัดแย้งกันพอเหมาะ เนี่ยเราก็เห็นนี่พวกขัดแย้งพวกโง่โง่โง่อยู่เนี่ยไอ้เหมือนไอ้เด็กๆโง่โง่เด็กๆเกเรเด็กๆดื้อๆเด็กๆที่ไม่รู้เรื่องอะไร นะเท่านั้นเองทำอยู่ทุกวันเนี้ย ซึ่งเขาก็หลงตัวของเขาอ่ะ เขาก็หลงตัวของเขาเขารู้ตัวเขาไม่ทำหรอกมันอายหน้าอายเขาไม่รู้ตัวเขาก็ทำโง่ๆออกมาให้ดูนะมันก็เด็ดๆอ่ะ แล้วก็ดูอย่าง innocent อยู่ เออมันก็ innocent อ่ะมันก็เด็ดๆอ่ะ ไปทำไงแล้วเขาบริหารใช่ไหมพลเอกประยุทธ์ก็ดูมันก็เด็กๆเอ็นดูก็ไม่ได้ทำแรงอะไรเนี่ยอนุโลมปฏิโลมอย่างอะไรดีเห็นไหม ใช่ไหม ก็ทำแหมมันน่าจะเขกบาลก็ปล่อยไปมันทำอย่างนั้น โดยที่เขาก็ทำอะไรไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่ มันก็เป็นสีสันจะว่าไปแล้วเป็นสีสันของประชาธิปไตย นะเพราะคนที่ลึกซึ้งในรัฐศาสตร์ จะเห็น อีกหน่อยเขาจะรู้ว่าโอ้ประเทศไทยนี่เป็นประชาธิปไตยที่สุดยอดเลย แต่เมื่อไหร่คือจะรู้นี่อาตมาก็ไม่รู้นะเมื่อไหร่เขาจะแจ้งกันในโลกเพราะว่าโลกเขายังเข้าใจความว่าเป็นประชาธิปไตยจริงๆที่ประเทศไทยเป็นตัวอย่างอันประเสริฐในโลกแล้วเนี่ยเขายังไม่รู้ยังไม่ชัดเจนเขายังหลงตัวเองกัน นะเขาก็หลงตัวเองกันนอกจากหลงตัวเองกันพวกหลงตัวเองกันก็โปรโมท พวกที่หลงด้วยกัน อย่างพวกที่โง่ๆเหมือนอเมริกาก็โปรโมทอเมริกาว่าเป็นประชาธิปไตย อ่าพวกที่โง่ๆอย่าง คิมจองอึนอย่างเกาหลีเหนือก็โปรโมทอันโน้นว่าเป็นประชาธิปไตยหรือว่าเป็นประชาเป็นอำนาจบริหารที่ดีเยี่ยมที่สุดอะไรเงี้ยอย่างนี้เป็นต้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อ่าอย่างรัสเซียก็ดีเขาก็ได้ประมาณหนึ่งอย่างจีนตอนนี้ก็ ปรับตัวไปปรับตัวมาจนกระทั่งโอ้โหสีเจิ้นเผิงนี่ดำได้ดีทีเดียว จนกระทั่งประชาชนคนจีน อ้าวยอมรับ ทำได้ดีจนกระทั่งประชาชนคนจีนว่าเป็นไปเลยเป็นประธานาธิบดีไป ไม่มีวันไอ้นั่นเลยยกให้เลยเห็นไหม คนจีนก็ยกให้เลย ซึ่ง ก็ดีนะเพราะจริงๆแล้วจะว่าไปแล้วถ้าเผื่อว่า จีนเนี่ย สีจิ้นเผิงเนี่ย มาเอาประชาธิปไตยของชาวอโศกไปเป็น ไปเป็น เมธอด ไปเป็นตำรา ที่จะศึกษาดีๆแล้วก็ ปรับให้เข้าอย่างนี้เลยนะให้เหมือนชาวอโศกนี้เลยได้นะ ประชาธิปไตยเกิดจากอะไรเกิดจากจิต ประชาธิปไตยเกิดจากจิตที่มีปัญญา ปัญญาอะไรปัญญาที่ไม่มีอัตตาไม่มีตัวเอง สองปัญญาที่ชีวิตต้องทานชีวิตต้องเสียสละชีวิตต้องให้แก่มวลมนุษย์อื่น โดยเราเสียสละเต็มรูปเลยไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลย ปัญญาเท่านี้ถ้ารู้จริงและคุณทำจริงอย่างนี้มันเป็นประชาธิปไตยแล้ว อิสระกับปัญญาและก็รู้การเสียสละ เห็นไหมเท่านี้คุณก็ เป็นประชาธิปไตยแล้ว คุณรู้จริงและคุณก็ทำจริงเถอะมวลมนุษย์มาทำแค่นี้ หนึ่งไม่มีตัวตน อ่าสองมามีปัญญารู้ว่าควรจะทำอะไรแค่ไหนสามเสียสละ ทำเพื่อคนอื่นตัวเองไม่ต้องชีวิตให้ผู้อื่นเลี้ยงไว้ ปรปฏิพัทธาเมชีวิกาเราทำงานรับใช้ประชาชนเนี่ยคนอื่นเลี้ยงไว้เอง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ไม่รอด ไม่ต้องสะสมไม่ต้องมีทรัพย์สลิงคารไม่ต้องมีอะไรเลย คุณเชื่อไหมถ้า นายกรัฐมนตรีของประเทศไหนก็แล้วแต่ รับใช้ประชาชนไม่สะสมทรัพย์สลิงคารเลยเป็นคนจน เป็นคนจนที่ทำงานรับใช้ประชาชนเลยนะได้อะไรมาก็ อ้าวแบ่งเข้ากองกลางแบ่งเข้ารัฐเข้ารัฐทำให้คนส่วนกลางส่วนใหญ่ส่วนรวมไปเลยตัวเองไม่สะสมไม่สะสม บ้านก็พออยู่เล็กๆเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้อะไรก็อะไรเพราะรัฐก็ก็มีรับใช้อยู่หมดแล้วรัฐองค์ประกอบเครื่องไม้เครื่องมือของนายกที่จะใช้ยังงานก็มีหมดแล้วมีหัวหน้ากองมีอธิบดีมีกรมมีอะไร ดูแลหมดแล้วจะเอาอะไรบอกมาสิ นายกจะเอาไปทำงานไม่ได้เอามาเป็นอำนาจบาดใหญ่อะไรเลย คุณจะ ให้หรือไม่ให้คุณไม่ช่วย support ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้านายกเขาทำเพื่อประชาชนจริงๆใครจะไม่ support อ่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนายกที่ไม่สะสมทรัพย์สลิงคารไม่สะสมบ้านช่องเรือนชานไม่สร้างอำนาจ นายกนี่นะ เรื่องครอบครัวไม่มาเกี่ยวกับการเมืองของ นายกประยุทธ์เลยทำได้ดีมากเลย เสร็จแล้วก็คนก็ไปดึงดึงลูกสาวก็มีลูกสาวฝาแฝดอยู่สองคนเอง ดึงลงมา เออลูกสาวก็เก่งนะข่ม ประมวลเลยชำชำแหละเลย เงียบเลย เงียบเลย โอ้โหดีจังเลย มันลงตัวนะมันคือมันสมทุกอย่างมันสมคลอยสม มันทุกอย่างมันสมประโยชน์มันสมสัจจะกันลงไปด้วยกันหมดเลยมันจึงเป็นเรื่องที่บริบูรณ์ เป็นเรื่องที่ สมพร้อมทุกอย่าง อาตมามาพูดนี่อาตมาไม่น่ามานั่งยกยอปอยอ พลเอกประยุทธ์หรือว่าเรื่องอะไรนะอาตมากำลังพูดถึงสัจธรรม พูดถึงความจริงที่มันเกิดมันเป็นแล้วก็ย้ำ ชี้ให้เห็นว่ามันความดีงามความถูกต้องความประเสริฐมันเป็นเช่นนี้จงทำต่อไปเถิดอย่าหลงตัวอย่าเหลืองแล้วกัน ทำดีๆยิ่งทำได้ดีกว่านี้มีอีก นะดีได้กว่านี้ยังมีอีกไม่มีปัญหาอะไร นะทำให้ดีๆเถอะ นะ